สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Gmail นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เคยผูกบัญชีไว้กับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ก็เพื่อป้องกันการลืมรหัสหรือว่าไว้สำหรับรีเซ็ตบัญชี Gmail ของเราไว้นะคะ แล้ววันดีคืนดีใช่ไหมคะ เราเปลี่ยนหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ หรือว่าต้องการที่จะผูกหมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขอื่นเข้ากับตัวบัญชีตัวเดิมของเราอะค่ะ ก็คลิปนี้ก็เลยจะเป็นวิธีการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ให้กับบัญชี Gmail ของเรานะคะ อ่า ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Gmail นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่า มาอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Gmail เราแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะคะ รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีการเพิ่มบัญชี Gmail ไว้กับโทรศัพท์หลายๆบัญชีเขาก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เรามาเลือกให้บัญชีที่เราต้องการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์นะคะ อยู่ข้างบนแบบนี้ แล้วก็เมื่อได้แล้วนะคะ ก็ให้เรามาที่จัดการบัญชี Google ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่า มาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นแท็บตรงนี้ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้ค่ะ คลิกไปเลยนะคะ อ่า มาถึงตรงหน้าโปรไฟล์ตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ จะเห็นข้อมูลติดต่อตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลสำรองของเรา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโทรศัพท์ที่เราผูกไว้กับบัญชีของเราอะค่ะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะคะ โทรศัพท์อะค่ะ อ่า มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาคลิกตรงหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาที่รูปดินสอตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่า มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ เขาก็จะให้เราอัปเดตหมายเลขโทรศัพท์ ก็ให้เรามาตรงนี้นะคะ อัปเดตหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เรามาเปลี่ยนหมายเลขตรงนี้นะคะ เราสามารถป้อนสิบหลักได้เลยนะคะ โดยไม่จำเป็นต้องใส่บวกหกหกอะค่ะ เมื่อใส่หมายเลขเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ให้เราไปที่ถัดไปนะคะ แล้วก็ระบบจะบอกว่า Google จะส่งรหัสยืนยันไปให้คุณเพื่อตรวจสอบว่าหมายเลขนี้เป็นของคุณมีค่าบริการมาตรฐานนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆมากดที่รับรหัสตรงนี้อีกรอบนะคะ อ่ารหัสก็จะมาแล้วใช่ไหมคะ ให้เราใส่หมายเลขหกตัวตรงนี้ค่ะ สามเจ็ดเก้าหกเก้าสองนะคะ แล้วก็กดยืนยันนะคะ ตรงนี้ อ่าหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ก็จะได้รับการเปลี่ยนแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ระบบก็จะส่งเมลมาให้เรานะคะ ว่าเรามีการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์อะค่ะ เพื่อนๆก็สามารถแบ็กกลับไปที่ตัวเมลของเราได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะส่งเมลมาให้เรา ระบบก็จะบอกว่าโทรศัพท์สำหรับการกู้คืนเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนอีเมลให้กับบัญชี Gmail ของเรานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ให้กับบัญชี Gmail ของเราก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ